โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับแล้ววันนี้ก็ วันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นเกมแม้แต่อย่างไรนะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาเอ่อรีวิว เว็บเว็บหนึ่งกันโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคในเว็บเว็บนี้นะฮะก็จะ เป็นเว็บที่บอกเกี่ยวกับอ่ากาชาที่จะมาในเซตถัดไปนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย อ่าก็จะมี key นะฮะ อ่า ตัว G หมายความว่าเอ่อมี เป็นเซตการันตีนั่นเองนะฮะจะมี เอ่อสุ่ม สิบเอ็ด ตัวแล้วก็การันตีเอ่อ Uber และหนึ่งตัวนั่นเองนะ Step up including ก็จะเป็นแบบอ่า ให้ซื้อเป็นเซตนั่นเองนะฮะจากเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะสามสิบ ห้าสิบนั่นเองนะฮะแล้วก็ขึ้นไป นั่นเอง แล้วก็อ่าเน เนโก and Gang available ก็จะเป็นเอ่อในส่วนของ ตัวที่ อ่าตัว super rare ของเนโกะมันก็จะมาในของเซตเซตนี้นั่นเอง Gradon Crop available อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อี ดี อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน Korean only ก็เฉพาะ กาชานี่เฉพาะเอ่อมีเฉพาะในส่วนของ Battle Cat ของญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ ไต้หวัน only ก็เหมือนกันเลย เฉพาะของ Battle Cat ไต้หวัน โอเค เรามาดูของ อี เอ็น กัน ก็คือ อันนี้ผมก็เล่นของ อี เอ็น นั่นเองนะฮะ ไม่ได้เล่นของญี่ปุ่น เราก็จะมาดูเฉพาะของเอ่อในส่วนของ อี เอ็น กัน ซึ่ง โอเค วันที่ ยี่สิบห้าถึงเจ็ด นั่นเองนะฮะ Lucky กาชา อืม ก็จะมีในส่วนของ อ่า นี่ไง Lucky Capsule นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ อ่าฮะ Cat Eye กาชา โอเค มันก็จะเป็นในส่วนของ อ่า นี่ไง Cat Eye นี่ เป็นในส่วนของ อ่า ใช้บัตร rare capsule หรือเปล่า เออ ใช่ ใช้บัตร rare capsule อันนี้ก็ใช้บัตรของ Lucky แล้วก็ Cat Food กาชา อืม อ๋อ หนึ่งถึงเจ็ด ยังไม่มา เออ ผมก็งงอยู่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่มีวะ <laughs> มันยังไม่มาแล้วฮะ เอ่อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด December อันนี้ ผ่านไปแล้วหรือเปล่า ผ่านไปแล้ว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ผ่านไปแล้ว เอ่อ นี่ไง ตอนนี้เรากำลังอยู่ กำลังอยู่ในส่วนของ Best of the Best นั่นเองนะฮะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด นั่นเอง แล้วก็ Dark Hero นี่ก็เป็นอีกกาชาหนึ่ง อ่า และในส่วนของวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่นะฮะ อ่า Uber Fest ซึ่ง อาจจะสุ่มนะ ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าเลยนะ มันนี่ไง วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบแปด นะฮะ ก็จะมีเอ่อในส่วนของ collab มิกูนั่นเองนะ เป็นโอ้ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีไซน์ของ character นี่น่ารักมาก แต่ผมยังไม่แน่ใจระหว่าง Uber Fest กับไอ้มิกุผมยังชั่งใจอยู่ว่าผมจะสุ่มดีไหม ก็จะบอกได้เลยว่าอ่าในส่วนของมิกุนั่นเองนะฮะ ผมยังสุ่มไม่ได้ Uber Rare เลยนั่นเอง ก็จะมีในส่วนของตัวที่มันแจกในอ่า collab event นี้นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของเดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่ง หาไม่เจอนะ cat เยอะมาก แมวเยอะมากนั่นเอง รู้สึกว่ามันจะมี skill อ่าฮะ เดี๋ยวขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะ s t r u b r o อันนี้ปะไม่ใช่ไม่ใช่อืมมันมี skill อันไหนวะเอ่อตาเริ่มลายละ skill เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ่ะนี่ไง Dot Attack ใช่ใช่ Dot Attack นี่เจ้าตัวนี้นั่นเองนะฮะ ก็จะมีส่วนของ skill Dot Attack เป็นสกอ่าเป็นแมวที่เราจะได้ฟรีในส่วนของ Collab มิกุนั่นเองสำหรับใครที่พลาดของปีที่แล้วนี่ปีนี้ก็จะมาแล้วฮะ ในส่วนของวันที่ สี่ นั่นเอง คุณก็ถ้าใครอยากเก็บไว้อ่าเก็บไว้ก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็รอปีหน้าเลย <laughs> รอปีหน้าเลยนะฮะ แต่ผมก็คิดว่าอาจจะสุ่ม Uber Fest ก่อนดีกว่านั่นเอง เพราะว่าผมยังอยากได้ตัวที่แบบเออในในของ Uber Fest อีกอะเพราะว่าในในตัวของ Uber Fest นี่ผมมีแค่ Shadow Gao เองนะ ใช่เปล่าวะ เออ น่าจะใช่แหละ Uber Fest นี่ผมไม่ค่อยมีตัวที่อ่ามีเฉพาะในส่วนของ Uber Fest นั่นเองนะฮะ เออแล้วต่อมานะฮะ ในส่วนของวันที่ สี่ ถึงที่ เจ็ด ก็จะมี Neo Best of the Best นั่นเอง ในส่วนของตัวประจำอ่าแคปซูลของ Neo ก็จะมีเป็นอ่า Liv Valkyrie เหมือนเซตนี้เลยแต่จะเป็นอ่าในส่วนของ Dark Dark Side นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเค ในส่วนของ stage ด้วย stage นี่มันจะมีบอกบทเลยนะฮะว่าจะมีอะไรบ้าง อีเวนต์อะไรบ้างนั่นเอง นี่ไง วันที่สี่ถึงวันที่สิบแปดนะฮะ ฮัตสึ ฮัตสึเนะ มิโกะ มิกุ มิโกะอะไร <laughs> มิกุนั่นเองนะฮะ บอกได้เลยว่าด่านของมิกุนี่ เล่นแล้วเพลินอ่ะ เออ แม่งมีเพลงด้วย รู้สึกจะเป็นเพลงเซมบงซากุระนั่นเองนะฮะ แบบโอ้โห เล่นไปแล้วเพลินอ่ะ เพลินอ่ะ แบบ อื้อหือ เพลงนี้แม่งได้ ไอเทม โอเค ก็จะมีแจกไอเทมด้วยนะฮะ ตารางการแจกไอเทม โอเค อันนี้วันที่หนึ่งแจกหนึ่ง rare ticket นั่นเองนะฮะ ในส่วนของ ใครเล่น เอ่อ Battle Cat Japan บ้าง ผมว่าน้อยอ่ะ ก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะฮะ ก็ผมคิดว่า มีไม่กี่คนหรอกที่เล่น เอ่อ ในส่วนของ Japan เพราะว่าผมก็หาโหลดไม่ได้เหมือนกัน Japan น่ะ โอเค ก็ตามนี้นะฮะ โอเค สำหรับ เว็บเว็บนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่างเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนจากไปผมก็จะมาบอกอีกอย่างหนึ่ง ในส่วนของ เอ่อ ที่คลิปที่ก่อนนู่นน่ะ ซีแท็กกิ้ง อ่ะ เออ เว็บนั้นมันก็สามารถดูได้นะ ว่าสามารถ ดูได้ว่า เอ่อกาชาล็อตต่อไปนี่มันจะเป็นอะไร เหมือนอันนี้เลย เหมือนอันนี้เลย ดูได้ทั้ง เอ่อ หลัง แล้วก็ก่อนหน้านิดหน่อยนั่นเองนะฮะ ก็จะคล้ายๆประมาณแบบนี้เลย ก็สามารถดูได้ทั้งสองเว็บเลยนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ เว็บเว็บนี้ไว้ตรงด้านล่าง ใครอยากดูก็ ก็เอื้อมมือไปกดได้นั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม